เอ้า โอ้ แม่นบ่เฮ้ย
เทื่อหลังหักเด้ เฮาบ่ได้รับผิดชอบได๋
บ่เลี้ยงแล้วเฮ้ยเนาะ
เอาตะขวง เอาขึ้นมาคอพี้
เอ้า
เฮ้อ
โอ้ สู้ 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 โอ้ เป็นตาลาวสิมาลอยแบกเมือแท้แบบนี้ โอ้ ตาย ตาย คอหัก
เอาฝาเข้ามา
นี่แหละค่ะ สิเห็นหัวนะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ หลังจากที่เฮาปั่นข้าวแล้วก็กินข้าวเช้าแล้ว แล้วก็สิมายกกระสอบข้าวขึ้นไปไว้อยู่เล้าเนาะ รวมทั้งเบิดก็ได้ 35 เนาะ 36 37 ทั้งขี้ลานเนาะ 37 ทั้งขี้ลานนะพี่น้อง แล้วก็สิยก แต่ว่าในเฮือนนี่มันบ่มีลูกชายนะ มันก็สิเป็นแบบนี้แหละ
หามเอาแล้ว มันยอมบ่ได้ก็ได้
คันนั้นตอนยกนี่ก็บ่อยากได้หลาย มัน
เมื่อย
อยากได้หลายอยู่แต่ โอ้ยแม่ หนึ่ง สอง อยากได้หลายแต่ตอนขาย ตอนยกนี่บ่อยากได้เลย
แต่ตะขวงแม่
เออ
กลับไปแล้วก็มุ่นเห็นนะ
เขาจะย่างหลบว่าหมู่บ่จ้า
แล้วเมือเอาเสื้อแขนยาวแล้วบ่ ปกติอีพ่อลาวก็สิแบกใส่หัว แต่ว่าถ้าเฮาใส่รถเข็นนี่มันก็สิทุ่นแรงเฮาไปอีกเนาะ มันก็สิบ่เฮ็ดให้อันนั้น ไป เฮาก็สิบ่เมื่อยไปได้ อีพ่อก็ย่ออยู่นี่ เอาขึ้นแล้วก็ถอกอีก โอ้ย หลายขั้นตอนแฮงทุกคน อยู่นี่แหละแป๊บนึง นี่ โอ้ย หนึ่ง สอง เอ็ด แม่ คันมันขึ้นเทิงมันยกได้เหรอเนี่ย มันจำ เดี๋ยวมันเตี้ย มันฮอดบ่อยากเทิงฮอดชานเล้า
เฒ่าเอ้ย ดูย่างลัดไปลัดมาแล้วค่ะ
โอเค
ไป เฮามันก็สู้แฮง
โอ้ เดี๋ยวเฮามีอ้ายคำบอนมาซอย เออ
ให้กูนะจักสองสอบ ค่ากูยก
ต้มไก่แล้ว เพิ่นจะได้ค่าเนาะพี่น้องเอ้ย บาดนี้
เป็นเวรค่ะ
ค่าเติมเงิน เติมน้ำเมือกน้ำมัน
สิไปไสอีก
หาลงหาเลาะ
ผู้ ขนาดลูกสาวยังบ่ได้ขอ ผู้ นี่
วัยรุ่นปั่นข้าวใหม่ มาสำหรับปะมะ มา เขาเอิ้นว่ามาหยังวะ
ก็ถืกแหละ มาจอบกินมาตอนเขากิน
ไปยก ฉันสิมาปะเลาะเอาข้าวยายรุ่นจักสองสอบ พอได้ขาย พอได้ซื้อเบียร์เลี้ยงผู้ชายนะคะ ยังบ่ได้เบียร์กันจุบเหล้าขาวก็โอเคค่ะ
อยู่คนละแจเด้ สนไผสนมัน
เบิ่ง กูสิแบกเบิ่ง
เอากูแม่นบ่เฮ้ย
เดี๋ยวหลังหักเดี๋ยวเฮาบ่ได้รับผิดชอบได
อ่ะ บ่เลี้ยงแล้วเลยเนาะ
เอาตะขวง เอาขึ้นมาคอพี่
เอ้า
เฮ้อ
โอ้ สู้ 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 โอ้ เป็นตาเราสิมาลอยแบกเมือแท้แบบนี้ โอ้ ตาย ตาย คอหัก
เอาฝั่งเข้ามา เขาจะเห็นนะ เจ้าก็ย่างสิ
มาทิ่มลงแล้วเนาะสู
เออ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เอาอีกบ่ เอาอีกว่าซะ โอ้ โอ้ ส่งได้เสียข้าวให้เราแท้ๆ เลยแม่ เจ้าสิตั้งไว้มุมนี่แหละ
ดูมันเข้ามา
นี่
นี่มันยังหูดบ่หลอดอยู่
ใช่ตะคอก
เอาง่ายขึ้นซะก่อน เอาลุกขึ้นสิล่ะ ไปกะปิ้นลังเห็ดเติมลง
เบิ่งดูแม่ ไปแล้ว
บ่ต้องเติมแล้วก็สิย่อเอาเลย
เออ
ตาได้ขาซะ กะตาได้ย่อ
ระวังคอเคล็ดพ่อแหละ
เออ จบคือบ่ได้เนาะ
เอ้า แม่มันโหงย แม่เวลาจะเอามาจอดทางนี้ได้หรอ ไคแต่เราอยู่บ่ไกลเนาะซ้ำนี่ แต่เก่านะยามปั้นข้าวแล้วแหละแก่เมือบ้านพู้น อยู่บ้านในน่ะ เรียบร้อย
มีคนเพิ่มอีกแล้วค่ะ
สิมายกเหรอ เอื้อยตำกินแซ่บๆ ยัง เบากี้ เบากี้ถ่าย ได้กะสิเป็นหยัง ผู้ นางเอกกำลังมา คุณนายมาส่องเบิ่ง นางเปิดฮ้านพี่น้อง นางมาเอาข้าว เพราะว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดเค้กเนาะ เค้กคือแบบได้ขายดีแฮง ขายเบิดตู้ทุกมื้อ มื้อละ 10 ก้อนนะเนาะ บางมื้อก็อาจสิเป็นก้อนละ 2 ปอนด์บ่ ปอนด์หนึ่งบ่ซี้นะเนาะ
500 200 300
มายังก็มาให้มันเล่นผู้เดียวสู
กระซอยเฮา
เอาลองยกดูหาสอบหนึ่งผู้เดียวได้บ่
หาว่าอยู่เพศกระดูกหัก กระดูกหักหมดเวรเบิดบ้าน
โอ้ บางกี้นี่เราแบกโซ่ผู้เด้อ ไผ อมรินทร์ คอเรายังดีเลย โคตรคอแข็งเลย เออ อันนี้แหละที่มาของคำว่าคอแข็งนะ
มัดเจ้าให้นะ
เราแบกใส่คอ นั่นล่ะ
มาเหี่ยว
ลองมึงดูให้มันหนักอยู่
โอ้ย มันสิปี
ฉันก็อยากโยกอยู่ของฉัน อย่ามันปีนอีแม่ว่าขนาดมึงยกมึงยังเหนื่อย
ไป ไปเลขเลย
ตีนรถมันจะแตกแล้ว
บ่สิเป็นหยังได้จำนี้
ได้อยู่ ข้าวเก่ายัง
เฮาว่า 20 สอบ
โอ้โห ปีที่แล้วได้ 60 40 ปีนี้ลุบเด้อ
50 ทั้งตะกร้า
มันได้ 12 สอบอยู่บ่ในตะกร้านี่นะ
เออ ได้ 10 ปลายสอบ
เฮาว่าคันได้กะ 12 ทั้งขี้ลาน อ่ะ เฮ็ด เดี๋ยวเพิ่นสิยกกับลูกสาวใหญ่ เออ มาเฮายกนำกัน ให้อีแม่เราพักก่อน อีแม่เราพักแป๊บหนึ่ง เบิ่งแม่
คือบ่ขายซะ
เบิ่งเฮายกกับมัน
คือสิขึ้นไปสอบ
ขายตรงยังใหม่ๆ นี่
เอาจริง
โล 5-6 บาท บาทแล้วมาละเอ้ย
มันก็ได้น้ำหนักอยู่ แต่ว่าราคามันต่ำโพด
บ่ได้หนักเนาะ
ข้าวก็บ่ได้หนักปานใด บ่ได้เดือดร้อนเนาะ เอายก ยก สิบหัวอยู่ ข้าวใหม่นี่บ่ได้เป็นราคาเด้พี่น้อง โลละ 5-6 พันกีบ ก็เท่ากับ 7-8 บาทหนึ่งบ่จัก แต่ว่าข้าวเก่านะ 10 บาท 11 บาทแบบซี้เนาะ แต่ว่าขายข้าวใหม่นี่มันสิได้น้ำหนักอยู่ หากมันถืกโพด
หมู่บ้านนี้มีแต่ลูกสาว ใส่หัว ใส่หัวมัน อันนี้มันตัดเลย ตัดเลย ขนาดข้าว 150 สอบก็ยังบ่ได้คุ้มคือ บัดข้าวหั้นก็ได้ 35 สอบ ผัดย่านบ่มีบ่อนใส่ มีสติ มีสติ โอ้ ระวังกระดูกหลังหัก พิกัดเท่าไหร่ 150 มันใส่ยาวก่อนก็ได้ เดี๋ยวเอามาควงนำหลัง จ้า ควง
เขาจะคือบ่ใส่แนวคาดแอวนะ
บ่ได้ละปวดหลัง
อุ้ย ใส่ออกมาข้างนอกก็ได้
อดเอา พอปีหน้าเฮาสิบ่ให้เจ้าเฮ็ดนา
ขายนาเบิด
ขาย
ที่ไหนเด้อสอง
บ่แม่นว่าสิได้ลูกเขยลูกหยังได้สิขาย แบบว่า
ขายนาเบิด
พ่อแม่เมื่อยก็อีตนเฮ้ยเนาะ จักสิเฮ็ดจังใด อย่าหัวสิ บ่ให้อยู่ลงมา ไปส่ง ไปส่งส่งให้
อย่าเพิ่งติ ฮอดบ่อยากคืนฮอดเหล้า บ่เถิงเหล้า
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เจ้าน่ะโคตรแฮงเลย โอ้ย ยังเหลือสองเที่ยวสุดท้าย มีแฮงเด้ ตะกี้คิดว่าคันยอกับอีแม่สองคนนี่เพื่อแล้ว คือสินอนแรงๆ อยู่ มา
สิได้ใส่หันน้ำเกลือเอานะย้อน เอา โอ้ย สอง อีกรอบเดียว อยู่ปะ
เขาให้ดันอยู่ปะ รอบสุดท้าย สุดท้าย ใกล้สิได้นอนแล้วมา เอาลง เนี่ยมันคาย
อยู่บนหมู่
ฉันก็เลยใส่แมสมาบ่ แต่มื้อเช้าไอ้คาย
พะเนี่ย
หวาน ปีกเด้อเป็ด
โอ้ เกี่ยวข้าวสุนา พอดี พอดีมันอำมาลาเป็ดไป มันกินข้าวใหม่ โอเค ขอบใจ ขอบใจ
เรียบร้อยจ้า
จบบริบูรณ์ ไป ยังเล่าอยู่บ่ เครื่องแกะมันอยู่ เอา พอดี จนว่าเครื่องคอกเคย เพราะว่ามันลงรวมๆ เด้ เฮาต้องเหยียบยัดลงให้มันแน่นเนาะ เพราะว่าปั่นเทื่อหน้ามันก็สิบ่มีบ่อนใส่ โอเคทุกคน คลิปนี้สวรรค์ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้าเนาะ ไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ เดี๋ยวถ้าลุ้นว่า หลังจากนี้เฮาสิได้ไปหาเห็ดบ่ หรือว่าเฮาสิเมื่อยและนอนแองแลงบ่เนาะ